ครับเพื่อนๆวันนี้ก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้เรามารับชมนะครับเป็นพระเหรียญนะเหรียญขนาดไม่ใหญ่มากนักแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับขนาดกำลังพอดีนะ เหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับสมุทรสงคราม อาทราบเหรียญนี้ อ่าอันนี้คือคาดการณ์นะครับน่าจะไม่ทันหลวงพ่อนะอ่าน่าจะเป็นรุ่นย้อนนะครับเนี่ย จากการขึ้นของตัวหนังสือแบบเนี้ยอาจะเป็นพระอยู่ประมาณปีสามกว่าขึ้นมา ปีสี่กว่าห้ากว่าหกกว่าประมาณเนี้ย อ่า นะครับการขึ้นตัวหนังสือเป็นฟอนต์ลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆก็สามารถศึกษาไว้ได้นะฟอนต์แบบนี้ก็จะเป็นพระยุคใหม่ๆละอ่าแล้วก็ธรรมชาติผิวประมาณนี้อ่าเป็นของปีหกสิบนะครับอ่า รุ่น ลาผล ภูนทวีนะ ดีร้อยแปดอ่าก็ชื่อรุ่นตาม ที่ แกะสลักไว้ด้านหลังเลยนะครับ อาสำหรับเหรียญนี้ก็อย่างที่บอกนะเพื่อนๆเป็นเหรียญย้อนเป็นปีใหม่และปีหกสิบเนี่ย อ่าก็ ก็ธรรมชาติของเหรียญก็ไม่มากนักนะครับไม่มีสนิมไม่มีอะไรให้ดูแน่นอนครับเพราะว่าพระยังไม่ได้ผ่านอายุการเวลาที่ยาวนานนะก็มาวันนี้ก็ประมาณ สี่ห้า ปีนะครับ พอ สี่ห้า ปีแบบเนี้ยอ่าพระเนี่ยเราจะดูตรงไหนล่ะ อ่าถ้าเป็นพระยุคใหม่เนี่ยเราก็จะมีจุดดูอย่างเช่นโค้ดนะครับโค้ดพระการ run number เลขต่างๆเนี่ยแต่ว่าองค์นี้ไม่มีโค้ดไม่มีโค้ดเราดูอย่างไรก็ดูเช่นเดียวกับพระยุคเก่านั่นแหละเพราะว่าเขาไม่ได้เกิดจากการทอดพิมพ์มานี่พอไม่ทอดพิมพ์เนี่ยพระเนี่ยต้องมีความลึกคมชัดนะครับเช่นองค์นี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า ตัวหนังสือก็ดีนะครับหรือว่ารอยริ้วจีวรการแกะต่างๆเนี่ยมีความลึกลงไปและผิวเนี่ย เรียบตึงแบบนี้นะครับก็เป็นคุณสมบัติของพระแท้ที่เราใช้ในการพิจารณากันนั่นแหละ แต่ว่าแค่อันเนี้ย ยังไม่มีความก้าวให้ดูมากนัก ก็เอามาให้เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าพระยุคใหม่มีฟอนต์ประมาณไหนนะ เพื่อบางองค์ไม่มีพอสอบไม่มีอะไรเนี่ยเราจะได้แยกแยะได้นะครับ ก็จะทำให้เราเช่าหาได้ง่ายยิ่งขึ้นละกันนี่จะ ไม่ทำให้เราดูแท้เก๊ได้ ใช้จุดนั้นในการดูนะครับแต่ว่าก็ทำให้เราเช่าได้ง่ายขึ้นนะเรื่องธรรมชาติผิวธรรมชาติพระธรรมชาติการแกะบล็อกอะไรประมาณนี้นะ อ่าก็เห็นไหมดวงตาลึกคมชัดแน่นอนครับพระแท้นะแบบนี้นะแต่เป็นยุคใหม่อ่าเป็นยุคใหม่ อ่าเขาอาจจะเล่นปีประมาณปีหนึ่งกว่านั้นถึงวันเนืองอ่าเท่าที่จำได้นะครับ อ่าที่ทันหลวงพ่ออันนี้ไม่ทันนะปีหกศูนย์แล้วไม่น่าทันแล้วล่ะ อ่าแต่ว่า ก็สวยงามอ่าเป็นพระแท้เราก็นำมาศึกษาได้นะครับ แบบนี้ อ่าแล้วก็เหรียญขนาดเล็กเลยนะอ่าแล้วก็แกะได้สวยงามมากนะครับลึกคมชัดดีมาก นี่ครับเห็นไหมหลังนี่ก็อ่าองค์ประกอบเยอะแยะไปหมดเลยนะ อ่าแบบนี้เกยากนะครับเกยากองค์ประกอบเยอะแบบนี้นะ อ่าเม็ด ดอกมงดอกไม้นะครับอ่าเลขหมายลายยันแบบนี้ เห็นไหมครับ อ่าก็เป็นพระแท้ที่ชัดเจนนะ เป็นพระแท้ยุคใหม่นะครับก็สังเกตนะครับว่าฟอนต์เนี่ยเขาจะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะพระยุคใหม่ อ่าจะไม่มีเส้นเส้นตรงเส้นแตกอะไรเลยเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหม สามารถสังเกตได้จากจุดนี้ก็ได้เพราะว่า มีการเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยขึ้นเนี่ยตัวหนังสือฟอนต์เนี่ยมัน สามารถสังเกตได้เลยนะ ว่ามีการพัฒนาการอย่างชัดเจนเลยนะ ถ้าเพื่อนๆลองเปิดคลิปประมาณเหรียญประมาณปี สองพันห้าร้อย เนี่ยกับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างนะ ชัดเจนเลยแหละ โอเคนะครับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ